สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กันกับช่อง Yoshitake Gaming อีกแล้วนะคะ พูดแบบนี้เหมือนเดิมเลยเบื่อกันบ้างไหมอยากถาม ก็ ตอนนี้ก็มาอยู่กันกับเกมที่ชื่อว่าชื่ออะไรนะ Make More นะคะ ก็มันเกมแปลกๆ <laughs> ไม่รู้ว่าคล้ายๆไอ้นี่ว่าอย่าถูกไล่ออกอะ่ะ เห็นมันดูแปลกๆดีเลย โหลดมาลองเล่นให้เพื่อนได้ดูกันนะคะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์คลิปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะอันนี้มันเริ่มมานานแล้วอะคือแบบมันอันนี้ไม่รู้อะไรเหมือนกัน <laughs> มีผู้ชายอยู่คนหนึ่งนั่งอยู่บนโต๊ะทำงาน เขาไอ้คลิกที่บอส คลิกที่บอสได้เงิน10อุ๊คลิกที่บอสแล้วบอสมันจะทุบโต๊ะแล้วคนทำงานทำงานเร็วขึ้นอ่ะ เดี๋ยวนะ <laughs> โคตรเร่งเลยทำไมบอสทำหน้าบึ้ง อ๋อ เอาไปขาย ก็คือพอเราเต็มแล้วเนี่ยที่โต๊ะมันจะมีไอเวลาบอกใช่ไหมพอแดงๆเนี่ยมันคือเต็มไงแล้วบอสจะเอาไปขายแล้วก็ได้เงินนี่เอง มีทำงานอยู่คนเดียวเนี่ย ยิ่งเรากดย้ำๆนะคะ คนทำงานก็จะทำงานไวขึ้นนะเพราะว่าบอสทุบโต๊ะแบบว่าเร่ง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  <laughs> อะไรวะเนี่ยเกมอะไรวะเนี่ย เลเวล2แล้ว make more อันนี้เป็นเหมือนทำเป็ดนะ เร็ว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  เดี๋ยวมาลองดูตารางข้างล่างนะคะว่ามีอะไรอีก อันนี้ก็มี เหมือนทำงานได้เร็วขึ้นไหม อ๋อ ไม่ได้ทำงานได้เร็วขึ้น บนโต๊ะจะมีของได้เยอะขึ้น ใช้500เลยเหรอ โอ้ มีเพิ่มคนมาทำงานด้วย อันนี้ไอ้บวกๆนี่คือเราสามารถเพิ่มคนมาทำงานได้ตลอดเลยนะ ใช้เงิน50ชื่อมอล่า โอ้โห ดูพังมากเลย โอเค เราไปทำงานก่อน กดย้ำๆ ทำงานเร็วๆ เต็มแล้ว เต็มแล้ว ได้50แล้ว เขาจะชี้ไปให้เราสามารถเพิ่มพนักงานได้แล้วนะคะ โอเค มันเลือกคนได้ไหมอ๋อ เลือกได้ด้วย มิสบันนี่ โอ้ ดูเบลจังเลย เพชร เบทิกส์ อันนี้อะไรอะ เคลโอปาทราเหรอ ด็อกเตอร์ มิสเตอร์ รีเปอร์ ไม่ใช่คลิป อุ้ย มีเด็กด้วย มิสเตอร์เบบี้ เอ๊ะ น่ารักดีว่ะ เอาใครดีอะ มีหลายคนจังวะ Angry Man <laughs> เอาคนนี้ได้ไหม คนแรกเนี่ยชอบคนแรก มาล่า มาทำงาน กลับไปที่โรงงานนะคะ โอเค เราก็ทุบโต๊ะเหมือนเดิม ดูเหมือน อันนี้อะไรอ่ะ มีกล่องสีชมพู Power up speed โอ้โห 10 วิโคตรไว ดูดิ มือซอยเลย 10 วิ10 วิ บอสยิ้มเลยอะได้เงิน40ละอยากรู้ว่าคนต่อไปต้องใช้เงินเท่าไหร่โอเคไอไฟฟ้านี่คืออะไร เหมือนเราจะใช้เงินนะคะเพื่อที่จะอัพประมาณว่าแบบเป็น buff ปะอะไรใช่นะ อันนี้เป็น quest อ๋อมี quest ด้วยนะคะ บอสทุบโต๊ะตลอดเวลาเลยทำไมเนี่ย นี่ได้อะไรอะ power up speed ได้อีกแล้ว โห20 วิโอ้โห พนักงานนี่ยิ้มมันเชียว <laughs> มีพนักงาน2 คนละทำเร็วอีกโอ้เต็มเต็มเต็มขายขาย ทำเร็วๆ บอสนี่ไม่ทำอะไรเลยนั่งอย่างเดียวเลยอันนี้ได้รับอะไรกาแฟ power up คลิก คลิปคูณ10โอ้ หืมเพื่อนเพื่อนคะเดี๋ยวกันนะ หืม เร็วๆๆๆๆอย่างไวอ่ะ อันนี้ได้เป็น โรงงานประมาณว่าเลเวล3แล้วนะคะก็จะเป็นผลิตน้องหมี นี่เรามีเงิน200แล้วได้พนักงานอีกคนหนึ่งไหมใช่ใช่ใช่ อันนี้300ก็สามารถอัพได้ใช่ไหมเออเป็นอัพเลเวลเอาน้องกระต่ายมาแล้วกัน มี หลุมหล่นลงไปเลย ได้อะไรเงี้ยวดีมากเลยตรงเนี้ยคือแบบโคตรดี อุ้ยเดี๋ยวนะทำไมรู้สึกเหมือนน้องกระต่ายที่แบบทำงานเร็วมากกว่าคนอื่นเขาอะ ดูดิเพื่อนเห็นปะเฮ้ยมันเร็วกว่าปะเนี่ย ดีมากว่ามันเร็วกว่าจริงด้วย โหน้องกระต่าย น้องกระต่ายทำงานอย่างไว โอเคค่ะก็ประมาณนี้นะคะเกม Make More นั่นเองเป็นเกมแบบว่า แปลกๆดีนะคะแต่ก็มีรูปแบบเป็น gameplay ที่มันน่าสนใจดีนะแล้วก็สามารถเพิ่มพนักงานได้อีกเนาะ แล้วก็ไม่รู้ว่าสินค้าต่อไปมันจะเป็นยังไงน่าสนใจดี คลิกแบบว่าคลิกเล่นๆนะคะดูหนังไปคลิกไป สนุกดีเหมือนกันนะ โอเคงั้นขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะถ้า ใครชอบก็เดี๋ยวมีลิงก์ใต้คลิปไว้เหมือนเดิมมีใครอยากจะมีคำถามอะไรก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้ คลิปได้นะคะอย่าลืม Subscribe แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย